โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในจักรวาลเกม Naruto Shippuden Ultimate Ninja STORM สี่ กด เราก็จะไปเล่นแบบเดียวและ Survivor เหมือนเดิม เพราะด่านด่านนี้มันก็ดูเห็นศักยภาพของทุกตัวละครนะ แต่ผมก็ยังไม่ได้เล่นพวกนี้นะปะประเดิมกับคุณผู้หญิง แล้วเราวันนี้เราจะเป็นตัวอะไรครับ วันนี้ก็เป็นคิบะ เอ้ย ไม่ใช่ ชิโนะ อุราเมอุ อะอาบูราเมะ <laughs> อาบูราเมะชิโนะครับปะอะไรอะแมลงทะยานกับคาถาแมลงสปิสปิริตเหรอ คาถาแมลงปรสิต เออคาถาแมลงปรสิตระฆังปะ มีร่างเดียวนะ ตอนเด็กไง วิชาแมลงเขาจะโหดเหี้ยมไหม เฮ้ย ไม่เอาครับ ขอผม ขอผมดูวิชาตัวเองก่อนนะ เอาไป คาถาแมลง คาถาแมลงอะไรอะ คาถาแมลงทะยานแค่นี้เหรอ มันจะไม่เหี้ยมโหดสักเท่าไหร่นะ คาถาแมลงทะยานแค่นี้เหรอ แล้วเราก็พุ่งเข้าไปว่า เออ อาจจะใช่ พอใช้คาถานี้แล้วเราก็พุ่งเข้าไป กระรบ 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 ชาร์จ ชาร์จ ยันระเบิด ตึม โอ้โห เขาวิ่งซิกแซกหลบยันระเบิดเรา เดี๋ยวก่อนนะ ยังไม่คุ้นมือ ยังไม่คุ้นมือ ขอผมเล่น ชิโนะให้เข้ามือก่อน คาถาแมลงทะยานมันแค่นี้เองเหรอ มันมีความสามารถแค่นี้เองเหรอ ชาร์จก่อน ดูสิ อ้อ ไอ้มดมด นั่นไง ไปไม่ถึงไหน โดนโจมตีรัวๆ เพี้ย แล้วก็ถามแมลงปรสิตล่ะ มา ถามแมลงปรสิต แค่นี้เหรอ อ๋อ ต้องเข้ามา แมลงปรสิตระฆัง ทำไมต้องระฆังครับ แมลงอะไรอ่ะ ไหน มันเป็นคาถาแบบให้คนวิ่งเข้ามาหาเรา โอ้ยโดนอีกแล้ว ผมมัวแต่ใช้แมลง ถ้าทางจะเล่นยากแฮะ ถ้าทางจะเล่นยากแฮะ ตายแล้ว ไหนมาตีธรรมดาดูสิ ตีธรรมดาดูสิ ตีธรรมดาก็ชนะแล้ว เฮ้ยสุดชาร์จ เข้ามา เฮ้ย ย่อย่าหาพลัง ยันระเบิดตั้มอ่าไม่ใช่ยันระเบิดกลายเป็นยันอะไรไม่รู้ บึ้ม ยังยังมาเล่นไม่เข้ามือเลย อุราเมะ อุอูอาอุ อาบุอาบุราเมะ โอ้คนนี้ยิ่งยากเลย คนนี้ยิ่งยากเลยเลือดแค่นี้ชาร์จพลัง เลือดเราเหลือแค่นี้เราผมผมไม่รอดแน่นอนอย่าระเบิด เกาะ รุดเกาะเอาไปทุกอย่าง เข้าใกล้ เข้าใกล้อย่างก่อน ขอผมเข้าใกล้ก่อนระยะประชิด นี่ไงเอาแมลงมาตบเหรอ นี่แน่คาถาแมลงปรสิต ไม่ใช่คาถาแมลงปรสิตกับแมลงทะยาน แมลงแมลงทะยานแมลงทะยาน ย่อ เอ้ยไม่เอานี่ไงโดนคาถาผมไปสิครับ โดนคาถาผมไปสิครับ อย่าเอาตะลงตะหลิวมาหาผมครับแมลงทะยาน ชื่อไม่ค่อยน่าฟังเท่าไหร่นะแต่จะว่าไปก็มันเป็นท่าของตอนเด็กนะ นี่ไงเริ่มเข้ามือเอาไปแมลงปรสิตเรียบร้อยท่านี้ต้องให้ฝ่ายตรงข้ามพุ่งเข้ามานะ
お前がどんなにちんけな虫であっても舐めたりはしない。
แมลงที่ต่ำต้อยแค่ไหน
機械奇襲。
ฉันก็จัดการได้อะควบคุมได้เหรอ เฮ้ยมีผลครับ เริ่มเข้าใจท่าแล้ว
なぜ負けたか。それはお前が弱いから。
ทำไมถึงแพ้น่ะเหรอก็เพราะแกอ่อนแอยังไงล่ะ ผมยังไม่เคยดูตั้งแต่ดูการ์ตูนมาผมยังไม่เคยเห็นปากเขาเลยนะ มีใครเคยเห็นปากเขายัง <laughs> ชิโนะ ไม่เคยเห็นปากเขาเลย แมลงทะยานแมลงทะยาน แล้วผมก็จะพุ่งไป ไหนล่ะไหนล่ะแมลงทะยาน ไปนำทางเนี่ยแล้วผมก็พุ่งเข้าไป พุ่งเข้าไป นี่แน่ นี่ นี่ไงเอาแมลงออกมานะเวลาเตะต่อยจะมีแมลงออกมาด้วย เตะต่อยแมลงจะออกมาด้วยเสื้อผ้าขาดแล้วเอาไปแมลงทะยาน นี่ไง หมดหมดขอชาร์จก่อน อย่าระเบิด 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 หมดโอ้ยโอ้ยอย่าระเบิด นี่ไงชาร์จจังหวะนี้แหละ ไม่เอา อ้าโดนท่าอะไรขึ้นไปนี่แมลงทะยานโอ้ย โอ้ย
終わりか。案外早く終わったな。
โอเคตั้งใจตั้งใจพยายามกดท่าเฮ้ยผมยังไม่ได้ลองเตะเตะขึ้นข้างบนกับเตะลงข้างล่างเท่าไหร่นะ รู้สึกเขาจะโดน skill รัวๆเลยตาย โชะ นี่ไหนลองมาเตะข้างล่างสิ เตะลงข้างล่างดู เฮ้ย อ๋อแค่นี้เหรอ เตะขึ้นบนล่ะ ขึ้นข้างบน ตาม โอ๊ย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 แมลงทะยานไม่ติด ชาร์จหมดหมด หมดขอชาร์จก่อน เข้าหา เฮ้ยย่า เข้าหา แมลงทะยานไปกิน ปุ้ง เอาไว้ อุ้ยโดนยันระเบิดอุตส่าห์กำลังล้วงกระเป๋าเรียกแมลงมา ชัวชัวชัวขึ้นข้างบน ผมจะต่อยขึ้นข้างบนให้สำเร็จ ผมจะต่อยขึ้นข้างบนให้สำเร็จ ไหน แค่นี้เหรอเหมือนยังไม่สุด เหมือนยังไม่สุด เหมือนยังไม่สุด แค่นี้ เฮ้ยอ่ะ แมลงทะยานไป เฮ้ยอ่ะ ไปเลยเฮ้ยซุบลบลบ เฮ้ยอ่ะ หมดคาถาหมด อ้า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  มานี่มานี่
終わりか。
<laughs> เริ่มเข้าใจท่าแล้วมาเราไปสู้ด่านโหดเลย ถ้าผ่านตรงนี้ได้ด่านนั้นก็ต้อง อาจจะผ่านยากหน่อย หรืออาจจะตาย ปะ ด่านระเบิดพลังชิโนะ ชื่อมันเหมือนคนนี้เลย อ๋อนี่มันอิโนะอิโนะกับชิโนะเออผมก็ว่าชื่อมันคุ้นๆฮะ ชิโนะชิโนะกับอิโนะ มาขอชาร์จพลังก่อนไม่ให้ชาร์จสินะ เอาแมลงกับทรายไปทรายกับแมลงมาดูกัน โคก พุ่งเข้าใส่ กลางอากาศกลางอากาศไหน เฮ้ยย่อ ป้องกันกันจับ โอ้ยหมดแล้วอ้าเออเผลอไม่ได้เลยนะกาละลดเกาะ หมดมันเห็นกาละมันเห็นเรา แยกร่างไม่ได้ ไม่นะเอาไปแมลงทะยาน ชน ฮึบยุบเข้าเข้ามาได้ไหมเข้ามา กลายเป็นท่าแมลงนี่ผมจะเอา อือหื ได้เลยจังหวะนี้แหละอย่าระเบิดดักหน้าไว้ เข้ามา เข้ามา นี่แน่หาพลังระเบิดพลัง
もはや手加減
กลายเป็นแมลงป่ะ ไม่กลายครับไม่กลายเป็นแมลงครับตาม ตาม ตาม โอ้โห โอ้โห เขายังสู้ผมได้ผมระเบิดพลังแล้วนะ อย่าขายหน้าเขาชิโนะ มา เฮ้ยยังยังใช้ติดไม่ได้ร่างนี้ใช้ติดไม่ได้ ถอยหลังก่อน ชาร์จ ไหนมาดูอันติเราเข้ามา นั่นแหละ เนี่ย
機械中。
มนุษย์แมลง ตีแน่ ปรสิต แมลงปรสิตรู้จักไหมฮะ จะเข้ามาอีกสินะ
食らうがいい。
ไม่ได้ไม่ได้ผลตั้งงั้นน่ะอะไรอ่ะ ผมอันติแล้วว่าเมื่อกี้เนี้ยอย่าระเบิด ยันระเบิดโดนยันระเบิดไปแปะไว้ อือฮือ เอาไปแมลงทะยานแล้วก็พุ่งเข้าใส่ เฮ้ยโอ้โหไม่ได้นะ นายจะทำอย่างนี้กับเราไม่ได้แย่แล้วอุตส่าห์ใช้นินจาไปหลายอย่างแล้วจะได้ได้ถอยออกไปเอาไปยันผีสิง เข้ามาอย่างนี้ เข้ามาอย่างนี้เข้ามาอย่างนี้โดนหมัดก็จบแล้ว
終わりか。
แต่เลือดลดอย่างนี้ขายหน้าเขา
案外。
เดี๋ยวผมจะต้องโชว์ฝีมือ ของชิโนะ ชิโนะ หลอดเหลืองโอ้ เลือดหลอดเหลือง ผมต้องทำให้กลับมันหลอดเขียวให้ได้ชาร์จพลัง ได้เลยผมจะเข้าไป เตะคุณลุงไปก่อน เตะคุณลุงไปก่อน เฮ้ยลบลบนั่นแหละเกือบแล้ว อ้าวเรียบร้อย ได้จากการกดอันติว่าวไปทีหนึ่งลบชิโนะ โอ้โหท่านี้ไม่เหลือ ไม่เหลือชิ้นดี แมลงปล่อยแมลงมา ชาร์จพลัง
食らうが。
เข้ามา นี่เห็นไหมมันก็หาจังหวะบางทีก็หาจังหวะใช้ยากเหมือนกัน บางทีก็หาเอ้ยลบลบ เอาไปกินแมลงทะยาน
遅い。
นี่ไงนี่ไง ระยะใกล้ก็อย่างนี้ก็ได้ แมลงไปกิน แมลงทะยาน ผมตามอยู่ เฮ้ยยุบล็อกหลบล็อกหลบ เฮ้ยซึบ กระเด็นไปก่อน อย่าระเบิดขวางไว้ รู้สึกว่าจะขวางไม่ได้สินะ เอาไปครับ โอ้โห ไม่ได้ผล ไม่ได้ผล ผมเลือดแดง ผมเลือดแดงให้ตายเถอะ ชาร์จชาร์จชาร์จใจเย็นใจเย็น ลดเกาะ ลดเกาะแล้ว เฮ้ย ล็อกหลบ เอาไปแมลงทะยาน ทันทันเขาหลบทัน เขาหลบทัน ไหนเขาเข้ามามา
かか
เขาเข้ามามา
甘い。
เข้ามาแล้ว นี่แหละ ต้องเว้นระยะหน่อย โหแต่ผมเลือดแดงนี่ด่านต่อไปไม่ไหวอ่ะ
どんなに僅かな虫であっても
เว้นระยะให้เขา
舐めたりはしない。
บางทีเขาก็วิ่งเร็ววิ่งช้าเนอะ
さない。
แล้วแต่นินจาแต่ละคนเหรอ แมลงระฆังมั้งสงสัยชื่อแมลงระฆังอ่ะ
これが現実だ。
ปรสิตแมลง จบสวยงามเหรอ ถ้า S นี่แสดงว่าปิดฉากด้วยอันติเหรอ มา เจอแต่สัตว์หาง สัตว์หางสองคน ถือว่าเจอแต่คนที่โหดเหี้ยมนะ แมลงทะยาน แมลงทะยานสู้กันนี่เหรอ มาแล้ว นี่ไง แมลงทะยาน เฮ้ย เกือบแล้ว เอาแมลงทะยานอีก ชาร์จ กริ๊งกริ๊ง ไม่ให้ชาร์จไปมากกว่านี้ เอาไป แมลงทะยาน ถือให้ให้ศัตรูเสียสมดุลเหมือนกันนะ เพราะมันโดนแล้วมันจะนี่ เฮ้ย ชาร์จก่อน เอาไป ยันปราบผี เฮ้ยซุป เอามา เข้ามา ไม่เข้า กูสากดอันติ ให้ตายเถอะ ชาร์จก่อน ชาร์จก่อน เดี๋ยวก่อน จับ เอ้ย โอ้โห โดนจับก่อน ผมจะจับสักหน่อย ยันระเบิด ยันระเบิดออกไป หลบ แน่แน่ มาเลย ไหน ระยะขนาดนี้ ลองวิ่งเข้ามาสิ เดี๋ยวผมจะกดอันติโชว์ อ่ะ กดอันติ ซิง ไม่ได้ นี่ ตาม ตาม ได้เลย อยากจะเตะต่อยกับผม ผมก็เตะต่อยได้ หลบ หลบอันติ ฮึบซึบ ฮึบ ถอยก่อน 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 แมลงทะยาน โดนเข้าไปดิโดนเข้าไปดิ เอาไว้แมลงปล่อยแมลงก่อนผมจะกดอันติแต่เธอไม่วิ่งเข้าหา ระยะใกล้ <laughs> โอ้โหมาช้าตรงนี้
お前がどんなにちんけな虫であっても
<coughs> ปิดฉากได้เก่งมากเอ้ยได้สวยมาก
舐めたりはしない。機械中。
มันก็จะดูไม่ค่อยรวดเร็วสักเท่าไหร่นะชิโนะ เน้นแมลง
なぜ負けたか。
ก็อยู่ที่เราว่าจะกดใช้ท่า ได้ยอดเยี่ยมแค่ไหน แต่เราก็กระดึบกระดึบผ่านมาได้นะ
虫
ฮาชิรามาก็งานหนักเหมือนกันนะเนี่ย
戦う。
ชาร์จ เฮ้ยเอ้านี่ขนาดหลบแบบ ดิจิตอลแล้วนะ ยังโดนอันติของท่านฮาชิรามะ โอคังเงะรุ่นที่หนึ่ง มัดปืนกล <laughs> โอ้ยตื่นขึ้นมา ตื่นขึ้นมา
もはや手加減はできない。
ฮึ แปลงร่างเป็นมนุษย์แมลงแล้ว เหมือนแมลงมาแล้วมนุษย์แมลง นี่นี่นี่ มนุษย์แมลง อะไรครับลบลบลบ อะไรอะโดนอีกแล้วอะ อาชินามะคนนี้จะ อันติทีๆกันไปละ โอ้ยต่อไปยากอันนี้ถ้าโดนเลือดลด แย่ละแย่ละตื่นขึ้นมา ทำไมจะไม่ให้ จะไม่ให้ทำอะไรเลยเหรอ เอาไป แมลงทะยานรู้จักไหม ใช้ท่อนไม้เก่ง ชาร์จก่อน แมลงทะยาน เยี่ยมแล้วก็พุ่งเข้าใส่ ตาม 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 แวบเอาไป แมลงเราต้องช่วยเราได้ จึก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 แมลงหมด ฮึซึบ แมลงผมหมดซะงั้นนะ เข้ามาครับท่านฮาชิรามะ เอาไปอันติเข้ามาเยี่ยมตามสั่ง
機械中。
เอาอันติของคุณขึ้นไป ปรสิตแมลง อย่าระเบิดขวางไว้ นะปรสิตแมลง ซิง เฮ้ยเหมือนรู้เหมือนรู้
後ろだ。
ปรสิตแมลง ไม่โดนนะโอ้ยตายแล้วตายแล้ว ว้า เอาไปยันระเบิดโอ้ยแล้วเลือดแค่นี้จะสู้ซาสึเกะได้ไหมเนี่ย
なぜ負けたか。
<laughs> ซีเนี่ยโอ้แย่แย่ โอ้เจ้าซาสึเกะ ซาสึเกะร่างฝึกกับโอริโอโรจิมารูมาแล้วเอาไปเลยแมลงเฮ้ย ทันเมื่อกี้ทัน เมื่อกี้ใช้อันตินะซาสึเกะมันใช้อันตินะ เอามาเข้ามา ไม่เข้าแฮะ ตีแน่แมลงทะยาน แมลงทะยานแมลงทะยานรู้จักไหมโอ๊ยยันปราบผี เอ้ยไม่โดน เอาไปทะยานไปอีก มายืนเก๊ก ยืนเก๊ก ไม่เอาหลบ เยี่ยม ฮึซึบ ฮึซึบ ฮึซึบหมดหมดแล้วหมดหมดม้วนแล้ว หมดม้วนแล้ว ยันระเบิด เอาไปแรงทะยานไปก่อนจึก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  เราพุ่งเข้าใส่ ล็อกหลบ อ้า โดนจนได้ อุตส่าห์ ตั้งใจ เต็มที่แล้ว แพ้ครับชัวร์ แพ้ครับชัวร์ ยันระเบิดบึ้ม แปลงร่าง
もはや手加減はできない。
เป็นซุปเปอร์แมลงแปลงร่างเป็นซุปเปอร์แมลงแล้ว ซุปเปอร์แมลงรู้จักไหม แปลงร่างเป็นซุปเปอร์แมลง ซุปเปอร์แมลง ซุปเปอร์แมลงต้องต่อยรัวๆเรียบร้อยแล้วอิตาจิจะไหวไหมเนี่ย
これが現実だ。
นี่แหละคือความเป็นจริง จริงอะไรเรา ใส่แต่แว่นดำแดดร้อนเหรอ อ่า แต่ปิดฉาก เกียงจะอยู่เฮ้ยชิโนะจะอยู่หรือจะไป ระเบิดพลังตั้งแต่ต้นเกม
手加減はできない。
มา ระเบิดพลังตั้งแต่ต้นเกม ต้นเกมก็อีกาอีกแล้วเข้าใส่ อีกาเก่งอยากจะลองไปเล่นจังร่างสัมภเวสีคืนชีพเนี่ย เอาไปแมลงทะยาน ชนโจมตี ชน แมลงทะยานอีกทีนึง พุ่งเข้าใส่ หมดแล้ว ชีวิตนี้ไม่เหลืออะไรแล้ว รอตั้งรับดีๆยันผี ยันรถเกาะ ยันรถเกาะยันระเบิด บล็อกป้องกัน โอ้ย นี่แน่ นี่แน่ เอาไปแมลงทะยาน จิ้ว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  แมลงทะยานอีกทีนึง ไม่โดนเลย เฮ้ยหลบ แมลงทะยานต้องโดนบ้างละ มันต้องโดนบ้างละ ระเบิดพลังก่อน เราอาจจะชนะเขาได้ เข้ามาเลย ไม่เข้ามาเหรอ ถ้างั้นผมจะอันติ เข้ามา โอ้ยยันระเบิด เฮ้ยสู้อันติ โอ้โห สวยงามครับ ผมรอจังหวะนี้
お前がどんなにちんけな虫であっても
โอ้โหจบสวยงามมาก ชิโนะใช้ได้
舐めたりはしない。機械中。
ความนิ่งสงบความอะไรเนี่ย <laughs> งานนิ่งจบความเคลื่อนไหวอะไรทักอย่างนี่แหละ อ่ะผ่าน
終わりか。
เห็นไหม
案外早く終わったな。
ชิโนะเขาเป็นคนใจเย็น เขาใช้แมลงค่อยๆเรียกแมลงมากัดกินร่างกาย เย้ เราก็จะจบตัดจบกันแบบการ์ตูนไทย อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับทุกคน